เธอทำตัวน่ารักไปแล้วนะ โอ้ยไหนไหนไหนลูกหนูทำยังไงอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูทำยังไงลูกฮะ โอ้ย เจอแมวอ้อน มันจะทนได้เหรอทนไม่ได้หรอกนะ เมื่อกี้หนูทำยังไงลูกซิมบ้า ไปไหนล่ะคะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะลูก โอ้ย โอ้ย มันเจอแมวอ้อนมันก็ละลายนะลูกใจละลายละลาย โอ้ย เจอแมวอ้อนใจมันก็จะละลาย โอ้ย เมื่อกี้ทำยังไงฮะจะถ่ายไปให้หมามีดูฮะ เมื่อกี้ทำยังไง จะถ่ายไปให้หมามีดูแมวมันอ้อนน่ะ ถึงหนูจะเป็นแมวเด็กหนูก็อ้อนเป็นนะใช่ไหม ถึงหนูจะเป็นแมวเด็กหนูก็อ้อนเป็น ซิมบ้าเอ้ย ไหนมากอดหน่อยได้ไหมกอดหน่อยได้ไหมเบบี เบบีกอดหน่อยได้ไหม ลูกรัก จ้ะ ผ่านหัวไปเลยนะ ใช่ไหม มาคอเคลียร์แล้วนะ โอ้ย ดูสิ ไอตัวนี้มันคืออะไร มันคืออะไร